สวัสดีครับเจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับเมื่อนี้ยุ้ยหงพาเพื่อนๆนะครับเนาะ มาเฮ็ดขนมเปียกปูนครับผม ส่วนประกอบมีอย่างแน่มาเบิ่งกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับเนาะเป็นน้ำปูนใสครับผม ประมาณสี่ลิตรครับยุ้ยหงแบ่งแบ่งมาปั้นใบเตยนะครับเนาะใบเตยประมาณสามสิบใบครับ จากนั้นก็จะมีแป้งข้าวเจ้าครับผมครึ่งกิโล แบบสูตรง่ายๆเลยเนาะครับเนาะน้ำกะทิครึ่งกิโลครับผม น้ำตาลทรายขาวสี่ขีดครับน้ำตาลปี๊บสี่ขีดแล้วก็ มีเกลือป่นเนาะครับเนาะหนึ่งช้อนชาเนาะครับเนาะ อันดับแรกครับผม เขาปั้นใบเตยเขาแบ่งน้ำปูนใสนะครับเนาะน้ำปูนใสนี่สี่ลิตรเขาเขาเอาแบ่งเขาเขาแบ่งมาปั้นใบเตยเนาะครับเนาะพอเขานำได้น้ำใบเตยอันดับแรกเขาเอาเขาแป้งข้าวเจ้าครับผมเทใส่ น้ำปูนใสก่อนนะครับเนาะเขาเทถิ่มไปเลยครับผมเขาไม่ต้องไปค้นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวให้มันถ้าเขาค้นนี่มันจะเป็นก้อนครับเพื่อนๆ ถิ่มไว้ก่อนครับ จากนั้นครับผมน้ำใบเตยของเขานะครับเนาะ เขากะ ใส่น้ำกะทิก่อนเลยครับเพื่อนๆ ใส่หมดเลยนะครับเนาะ แบบกระชับเลยเนาะครับเนาะคลิปนี้ น้ำตาลสี่ขีดครับเพื่อนๆ น้ำตาลปิ๊บอ่า ถ้าบางคนมีน้ำตาลมะพร้าวก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวก็ได้เนาะครับเนาะ ใส่หมดเลยครับ อืมใส่ลงไป จากนั้นก็เป็นเกลือป่นครับผม เกลือป่นเนาะครับเนาะ คนครับเพื่อนๆคนนะครับบัดนี้ คนให้มันแตกเนาะครับเนาะให้มันผสมกันเนาะครับเนาะ มันจะได้หน้าตาแบบนี้ครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะเอาไปเทใส่ แป้งที่เราเทใส่น้ำปูนใส่ไว้เนาะครับเนาะ แล้ว หลังจากที่เราเทใส่กันแล้วเราก็เอาไปข้างไฟอ่อนๆครับเพื่อนๆ ครับ หลังจากที่เรา ใส่ทุกอย่างเนาะครับเนาะลงในน้ำใบเตยที่เราปั่นไว้เนาะครับเนาะเราก็ตีคนให้มันแตกเนาะครับเนาะ เห็นว่าให้มันละลายนะครับเนาะผสมกันดีแล้วเนาะครับเนาะ ได้ทีแล้วครับยีของคนได้ทีแล้ว หลังจากนั้นเราก็สิไปเทใส่แป้งที่เรา เอาแป้งเทใส่น้ำปูนใสไว้เนาะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆ มีสิ่งแปลกปลอมเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เทใส่กันเลยครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราเทใส่กันเนาะครับเนาะเรากะ คนให้เข้ากับแป้งครับ แป้งที่เราเทใส่น้ำปูนใสไว้เนาะครับเนาะ คนให้มันเข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับ ที่เราคนมันผสมกันดีแล้วเราก็สิไปกรองอีกทีนึงครับเพื่อนๆ นี่ครับมันจะได้เป็นน้ำแป้งแบบนี้เนาะครับเนาะ คนให้มันเข้ากันดีๆครับ แล้วก็ นำไปกรอง พอนำไปกรองเสร็จปุ๊บเราจะไปเอ่อไปข้างไฟอ่อนๆเนาะครับเนาะ ไปเคี่ยวเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นเนาะครับเนาะเราจะเอาไปข้างไฟครับไฟอ่อนๆเนาะครับเนาะ ที่ผมได้เตรียมไว้แล้วครับ ครับผมเอากับคนเรื่อยๆครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ผ่านมา ประมาณสามสิบนาทีแล้วครับ กำลังจะเหนียวแล้วครับเพื่อนๆครับ เอากับคนต่อไปครับเพื่อนๆคนไปเรื่อยๆครับ ครับผมนี่ก็ผ่านมา จะสองชั่วโมงแล้วครับเพื่อนๆครับ ดูเนื้อขนมเนาะครับเนาะกำลังจะได้ทีเนาะครับเนาะเพื่อนๆครับ คนเรื่อยๆครับเพื่อนๆครับใกล้แล้วครับเพื่อนๆใกล้แล้ว คนเรื่อยๆครับ สีมันก็จะเปลี่ยนไปเนาะครับเนาะ สีของใบเตยมันก็จะเปลี่ยนไปครับเพื่อนๆ ครับผมเพื่อนๆได้ที่แล้วครับเพื่อนๆครับ ได้ที่แล้วครับเพื่อนๆ เข้ามาเทกันเลยครับ น่าจะได้ถาดหนึ่งพอดีครับเพื่อนๆครับ
สามสอง
ครับเพื่อนๆครับที่นี่เราก็ รอให้มันแข็งตัวเนาะครับเนาะแล้วเราก็มาตัดเบิ่งเนาะครับเนาะว่า ขนมของเรา สิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ครับผมนี่ก็เป็นขนมที่ เราเฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะครับเนาะ ยุ้ยหงได้ปาดไปขายแล้วเกือบหมดแล้วครับเพื่อนๆครับ ขายดีครับเพื่อนๆ ขนมเปียกปูนเนาะครับเนาะ ก็ใช้เวลา หลายชั่วโมงเติบอยู่ครับกว่ามันสิแข็งตัวเนาะครับเนาะ ยุ้ยหงได้ นึ่งบักพร้าวไว้ครับ เอาบักพร้าวมาโรย ครับเนาะ ครับนี่ก็เป็น บักพร้าวเนาะครับเนาะพร้าวทึบๆของเราเนาะครับเนาะขูดแล้วก็ คลุกเกลือจักหน่อยแล้วก็เอามานึ่งเนาะครับเนาะ เราจะไปโรยใส่หน้าขนมครับ ครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆครับ เฮ็ดบ่ยากครับแต่ว่าก็ ใช้เวลาหลายชั่วโมงเติบเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาลองกินเบิ่งเลยครับ นะครับ อืม แซ่บครับ อร่อยครับ ครับผมขอบคุณเพื่อนๆเนาะครับเนาะที่ติดตามรับชมเนาะครับเนาะจังไหนแล้วก็ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับยุ้ยหงเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะครับเนาะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม